ว่าก่อนเปิดรายการมันต้องมีไอ้เนี่ยซาวแท็กอะ
มีทำไม
มีดิเดี๋ยวกูทำให้ พาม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 
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออมึงว่าเดี๋ยว วันนี้กูเล่าเรื่องอะไรให้มึงให้ฟังเว้ยไมโล
อืม
ว่ามันเป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว <coughs> มึงเคยเห็นไอ้นี่ไหม งูอนาคอนดา
ไม่เคย
เอ้าเฮ้ย มึงต้องตอบว่าเคยดิ
มึงก็ต้องบอกว่าเคยเห็นในชีวิตจริงหรือว่าเคยเห็นในสารคดีอะไร
สารคดีเออเคยเห็นในสารคดีเปล่าเออ
เคย
มึงแต่เขาจะอธิบายเป็นงูแบบตัวใหญ่ใช่ไหมแบบว่าอยู่ที่บราซิล
อ่า
ตามจริงมันไม่ใช่งู
อืม
ตามจริง มันคือพญานาคแคระสายพันธุ์บราซิล
กูไม่ขัดด้วยต่อเลย
อะอะ อะอ้าว แล้วปกติมึงจะต้องขัดไหมเหรอ
ขัดตรงนี้อ่ะ
โอเคเพื่อนนั่นแหละมันเป็น อ่า พญานาคสายพันธุ์แคะ
อ่า
ใช่สายพันธุ์บราซิล เพราะว่าตามจริงมันจุดกำเนิดพวกงูเนี่ยมันมาจาก พญานาคจากไทย
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
หยุดก่อน
อ้าว เฮียพญานาคกูจบเลย
6 months later.
เรานี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
5 minutes later.
อ่าต่อเลย
เฮ้ย เออแล้วกูพูดถึงไหนเลยกูลืมเลยเนี่ยอ่ะ
อืม
อ๋อพญานาคแคะพันธุ์บราซิลใช่ไหม
อืม
นี่แล้วมึงเห็นไอ้นี่ไหม มังกรจีนอ่ะเคยเห็นตามแบบสารคดีไหมก็ในหนังไหมมังกรจีนตัวยาวๆอ่ะ
ไม่อะ กูเห็นในการ์ตูน
เออนั่นแหละคล้ายๆกัน อันนั้นไม่ใช่มังกร มันคือพญานาคสายพันธุ์จีน ที่วิวัฒนาการขาขึ้นมา มันที่มันมีพญานาคสายพันธุ์จีนเนี่ยก็เพราะว่าพญานาคสายพันธุ์ไทยมันว่ามันอยู่ในแม่น้ำโขงไงใช่ไหมแล้วทีนี้ มันโดนพญาครุฑไล่ล่า แล้วมันจะสูญพันธุ์ มันก็เลยอพยพจากแม่น้ำโขงเนี่ยว่ายทะแยงมุมขึ้นไปในแม่น้ำแยงซีเกียง แล้วก็ไปพัฒนาให้มีขา
อืม
มีเขา แล้วก็บินได้
แล้วไอ้พญานาคมันก็เป็นมังกรไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ เพราะมังกรคือพญานาคที่ วิวัฒนาการ
เรื่องมึง
เออแล้วมึงเห็นงูเหลือมไหม
ไม่เห็น
มันไม่ใช่งูนะ เอ้าเห็นมึงต้องเห็นสิเพื่อน
เห็นไหม
มัน มันเป็นพญานาคสายพันธุ์แคะสายพันธุ์ไทย พญานาคแคะสายพันธุ์ไทยใช่ ถูกต้อง
อ่า
เออแล้วมึงเคยเห็นไอ้นี่ไหมกิฟฟินนะ
กริฟฟินดอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่นกกิฟฟินนะไอ้นกที่มันตัวเหมือนสิงโตแล้วก็มีเออแต่หัวเป็นนกอ่ะอินทรีอ่ะ
อ๋อ ไอที่ไอแฮร์รี่พอตเตอร์มันขึ้นมาขี่อ่ะ
เคยเห็นไหม ใช่ใช่
พญานาคอะนะ
อันนั้น ไม่ใช่นั่นพญาครุฑ พญาครุฑยุโรป
อย่าอ่อนไอ้เหี้ยนอกเรื่องเลย
ไอ้
สัส
มึงจะมาเถียงสมมติฐานที่กูตั้งขึ้นนะเว้ยเหี้ยการวิจัยกูได้รับการยืนยันจากตัวกูเองแล้วก็พ่อกู
เรื่องของมึงไอ้
กูเคยคุยกับพ่อกูแล้วพ่อกูบอกว่าเชื่อกูด้วย ตอนนั้นกูอยู่ป.2
อืม ลูกโตมาเลยปัญญาอ่อนงี้ไอ้เหี้ย
ว่าจริงนะ เอ้าเชี่ยมึงด่ากูอย่างนี้ได้ไงวะเออแต่ก็จริงของมึงอะ <coughs> แต่ว่า แล้วมึงรู้ไหมปลาโลมา
อืมโคตรยาวเลย
อันนี้ไม่รู้อะ
ควายไม่เคยเห็นโบลมา
แล้วเหมือนมึงเคยอะ
กูเคยไอ้เหี้ยไม่เคยกูไม่พูดหรอกไอ้สัตว์
เหรอ แน่ใจเปล่า ฮะ ยาว7 นิ้วเลยนะ
กูไม่คุยกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
มึงรีบเล่าให้จบดิไอ้สัตว์รถแม่งก็ผ่านหน้าบ้านกูจังเลยไอ้เหี้ย
เรื่องกูจบ เรื่องกูจบตั้งแต่พญาครุฑยุโรปแล้ว
เอ้า
อะ
แค่เนี้ย
กูแค่ไม่บอกเฉยๆ